สวัสดีค่ะ ออยลี่นะคะ เดี๋ยววันนี้ออยจะเอาชีวิตของออยมาให้ดูว่าออยดูแลสุขภาพยังไง ในเมื่ออายุเลข 4 แล้ว ไปเลย เป็นยังไงบ้างคะ ชีวิตออยที่ผ่านมาใช้งานร่างกายทรหดมากเลย ในเมื่อความต้องการของเรามีความท้าทายในชีวิต แล้วก็อยากที่จะออกกำลังกาย มันก็จะต้องทำให้ร่างกายแข็งแรงอยู่ตลอด แต่จะทำยังไงล่ะ ในเมื่อเราอายุมากขึ้น ร่างกายมันก็มีความเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลา แล้วเราจะดูแลร่างกายของเรายังไง อันนี้ออยมีคำตอบนะคะ ออยเชื่อนะคะว่าใครหลาย ๆ คนคงพยายามที่จะหาทางรักษาตัวเอง โดยการที่จะให้อวัยวะของตัวเราเองเนี่ยมีการพัฒนาภูมิคุ้มกันและซ่อมแซมตัวเอง แต่อันที่จริงแล้วภูมิคุ้มกันของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าร่างกายของแต่ละคนเกิดมาคนละพ่อแม่ คนละยีนนะคะ คนละหน่วยพันธุกรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยการซ่อมแซมและภูมิคุ้มกันของแต่ละคนเนี่ยย่อมต่างกันไปนะ ที่ผ่านมาออยก็มีการรักษาตัวเองด้วยการกายภาพบำบัดนะคะ ไปตามโรงพยาบาลหรือไปตามสถานคลินิกทั้งหลายแหละ แต่ว่ากายภาพบำบัดก็ยังเอาไม่อยู่เหมือนกัน ความเสื่อมของร่างกายมันมีมาตามอายุค่ะ ในเมื่อเราอายุมากขึ้น การเสื่อมของอวัยวะมันก็มีมากขึ้นเช่นเดียวกัน ภูมิคุ้มกันเราก็ต่ำลงเหมือนกัน ไม่ว่าเราจะออกกำลังกายขนาดไหน พยายามยืดอายุขนาดไหน แต่อวัยวะร่างกายของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ ลักษณะการทำงานภายในร่างกายเราไม่มีวันรู้เลยว่าเขามีความเสื่อมมากขนาดไหน มันจะดีไหมคะ ถ้าเรามีตัวช่วยในการที่ซ่อมแซมภูมิคุ้มกันถึงระดับยีนทำให้ยีนของเรานั้นมีพัฒนาการที่เปลี่ยนไป สามารถทำให้ร่างกายของเราซ่อมแซมตัวเราเองได้ มีค่ะ ตัวช่วยของออยคือนวัตกรรม ageLOC ที่พัฒนาโดยบริษัท LifeGen จากประเทศสหรัฐอเมริกา นวัตกรรมนี้มีการคิดค้นและวิจัยมายาวนานถึง 30 ปี มันชื่อ วายสแปน ค่ะ วายสแปน นี้ผลิตมาจากสารสกัดจากธรรมชาติ 100% นะคะ ที่จะสามารถดูแลถึงระดับยีนเพื่อไปพัฒนาภูมิคุ้มกัน เพราะเนื่องจากเขาลงลึกถึงระดับยีน จะดีไหมคะ ถ้าเราอยากจะ stop อายุของเราไว้เท่านี้ แล้วก็ไม่อยากที่จะแก่ตลอดไป ในเมื่อเพื่อนๆทุกคนรู้แล้วว่าสุขภาพร่างกายของเราเป็นยังไง แล้วก็มันมีความสำคัญขนาดไหน ในการดำรงชีวิตจนไปถึงยาวในอนาคต ยังไงก็ฝากดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ ออยไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย